สอนตั้งค่ายิงหัวระยะจูบ แพทใหม่ล่าสุด อัปเดตล่าสุด และการวางเป้ายิงหัวแบบละเอียด โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง mark tv ครับวันนี้จะมานะครับ สอนตั้งค่ายิงหัวนะครับ ระยะจูบนะครับ และการวางเป้ายิงหัวนะครับ แบบละเอียดนะครับ เราจะสอนวางเป้ายิงหัวนะครับ เป็นการวางเป้ายิงหัวระยะจูบนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเราจะดูนะครับ การตั้งค่าในเกมนะครับ ก็สำหรับทั้งปรับ ดี พี ไอ และไม่ปรับ ดี พี ไอ นะครับ ทั้งคู่นะครับ ก็เมื่อกี้นะครับต้นคลิปโอ้โห กินนม <laughs> อ่า นมเปรี้ยวนะ โอ้โห ก็นอกเรื่องนะครับ ทุกคนก็ก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน ก็กดติดตามช่องนี้ถึง สี่พัน ผู้ติดตามนะครับ ก็ใกล้ถึงครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าในเกมกันนะครับทุกคน เป็นการอัปเดตแพทใหม่ล่าสุดนะครับ ทุกคน ไปไปดูกันเลยครับ ทุกคน มานะครับครับสำหรับการตั้งค่านะครับ ทุกคน ก็ตั้งค่าในเกมนะครับทุกคน นี่ การตอบสนองนะครับทุกคน มองรอบนะครับ ทุกคน ก็สำหรับใครนะครับ ที่แบบว่าไม่ปรับ ดี ไอ นะครับ หรือว่าไม่ปรับ ดี ไอ นะครับ ให้ปรับประมาณหนึ่งร้อยไปเลยนะครับ ทุกคน ประมาณนี้ครับ ส่วนใครที่แบบว่าปรับ ดี พี ไอ นะครับ แต่ปรับไม่มากนะครับ ให้ลดลงนิดหน่อยเป็น แปดสิบห้า หรือว่าจะปรับร้อยนึงก็ได้นะครับ ทุกคน ส่วนของผมนะครับ จะปรับประมาณนี่ครับทุกคน จะลดลงเยอะๆนะครับ ประมาณ อ่า ประมาณ เจ็ดสิบห้า นะครับ ลดเหลือแค่ ห้าสิบห้า นะครับ ทุกคน ประมาณนี้ครับ สำหรับการตั้งค่าการตอบสนองการมองรอบนะครับ นี่ครับทุกคนก็สำหรับคนที่ปรับ ดี พี ไอ นะครับ ก็ให้ปรับ Red Dot ไม่ต้องมากก็ได้ครับ แค่ ห้าสิบ ก็พอนะครับ ส่วน scope คูณสองนะครับ ปรับประมาณ สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ scope คูณสี่นะครับ ปรับประมาณ สาม อ่า สี่สิบ กว่าๆนะครับ ทุกคน ประมาณนี้ครับ ส่วนลำกล้อง sniper นะครับ ทุกคนก็ปรับประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ จะปรับตามก็ได้นะครับ ทุกคน อันนี้คือแบบว่าไม่ปรับ อันนี้สำหรับคนที่ปรับ ดี พี ไอ นะครับ ทุกคน ก็มุมมองอิสระนะครับ สำหรับใครที่ไม่เล่นนะครับ ทุกคนให้ปรับศูนย์นะครับ ส่วนใครที่เล่นนะครับ ให้ปรับประมาณ อ่า นี่ครับ ลองปรับดูครับทุกคน ปรับประมาณ หกสิบ นะครับทุกคน นี่ หกสิบ นะครับ หกสิบห้า นะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคนที่ไม่ปรับ ดี พี ไอ นะครับ ต่อไปนะครับ สำหรับคนที่ปรับ ดี พี ไอ นะครับ ลองมาดูนะครับทุกคน นี่ คนที่ไม่ปรับ ดี ไอ นะครับ ก็ให้ปรับ อ่า ลำกล้อง sniper นะครับ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ scope คูณสี่นะครับ ปรับประมาณ หกสิบห้า นะครับ ส่วน scope คูณสองนะครับ ปรับประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็กล้อง red dot นะครับ ปรับประมาณ แปดสิบ นะครับ ส่วนมองรอบก็ปรับร้อยนึงเลยนะครับทุกคน สำหรับคนไม่ปรับ ดี ไอ นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ตั้งค่าตามกันได้นะครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับการตั้งค่านะครับ ต่อไปนะครับสำหรับการควบคุมนะครับทุกคน ช่วยเล็งก็ให้เปิดปกตินะครับทุกคน ปุ่มยิงซ้ายนะครับให้แสดงตลอดนะครับ เปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับให้เปิดนะครับ ส่วน reload ด่วนนะครับก็ให้เปิดนะครับ อ่า แล้วก็ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับทุกคน ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับ เทคนิคลับเป็นค่าเริ่มต้นครับ kill feed เป็นแบบเดิมนะครับ ส่วนสาระความเสียหายนะครับ เป็นแบบเดิมนะครับ เปลี่ยนปืนอัตโนมัตินะให้เปิดนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์นะครับ แล้วแต่เลยครับ จะเป็นไม่แสดงเลือดหรือคลาสสิก หรือว่าราบรื่นยังไงก็ตามครับ แล้วแต่นะครับทุกคน มุมมองสลัดนะครับ ให้เปิดนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับเหมือนเดิมนะครับ เป็นปุ่มยิงต่างๆนะครับ ต่อไปนะสำหรับการปุ่มปุ่มยิงของผมนะครับ ในเกมนะครับ ทุกคนก็อันนี้คือปุ่มยิงขวาของผมนะครับ ปรับประมาณหกสิบเจ็ดนะครับ อืม ประมาณนี้ครับ นี่ครับทุกคน ต่อไปนะครับสำหรับการปรับนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือปุ่มสับปืนธรรมดานะครับ ผมอยู่ตรงกลางนะครับ ทุกคนประมาณนี้ครับ ของผมนะครับ ก็อันนี้คือปุ่มนั่งนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคน นี่นี่นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือปุ่มสับปืนด่วนนะครับ ทุกคน ตามนี้ครับ มีใครเชิญมาไม่รู้นะครับทุกคน ก็อันนี้คือปุ่มไอบอลนะครับ ทุกคน นี่ปรับประมาณนี้ครับ อันนี้คือปุ่มวิ่งนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้คือปุ่มยิงซ้ายนะครับ ทุกคน ปรับประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้คือปุ่ม scope นะครับ อืม ปรับประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับสำหรับ อ่า ปุ่มกระโดดนะครับ ทุกคน นี่ของผมนะครับ ปรับแบบว่า อ่า อยู่ด้านบนขวานะครับ ส่วน scope นะครับ อยู่ด้านบนซ้ายนะครับ สองปุ่มนี้ผมใช้สี่นิ้วนะครับ ปุ่มไอวอลกับปุ่มกระโดดนะครับ ผมเล่นสี่นิ้วนะครับ อ่า ใช้นิ้วชี้ทั้งสองนิ้วนะครับ ส่วนอันนี้นะครับทุกคนก็อันนี้คือเป็นเหมือนเป็น อ่า เวลาในโหมดใหม่นะครับ แล้วก็เป็นโหมด auto นะครับทุกคน ต่อไปนะครับสำหรับการเก็บของอัตโนมัตินะครับ ทุกคน สำหรับใครนะครับที่อยากจะเก็บของแบบว่าทุกอย่างนะครับ ยังเก็บของไม่เป็นนะครับ ก็ให้กดเปิดให้หมดเลย หรือว่าส่วนใหญ่นะครับก็ให้ปิดหมดนะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนจะเก็บของเป็นกันแล้วนะครับ ทุกคน ทั้งโหมดทั่วไปและโหมดแบบทีมนะครับ ความสำคัญนะครับ ทุกคนก็ในโหมดแบบทีมก็จะมีให้ตั้งค่านะครับ อ่า ตามใจนะครับ ตั้งค่าได้เลยนะครับ เอ่อ มีแค่นี้นะครับสำหรับการตั้งค่านะครับ ต่อไปนะครับ การตั้งค่าการแสดงผลกราฟิกนะครับทุกคน สำหรับใครนะครับที่เล่นภาพสูงไม่ได้นะครับ ทุกคนก็ให้ปรับเป็นราบรื่นนะครับ หรือมาตรฐานนะครับ ส่วนใครที่แบบว่า อ่า ปรับราบรื่นแล้วอยากให้มัน อ่า พอแบบว่าเล่นได้ลื่นขึ้น หรือว่าภาพสวยขึ้นนะครับ ก็ให้ปรับเป็น frame rate สูงนะครับ ส่วน อ่า ใครเล่น อ่า ใครเล่นภาพสูงได้นะครับ ทุกคนก็ให้ปรับประมาณ อ่า ปรับความคมชัดระดับสูง แล้วก็ Shadow นะครับ frame rate สูงนะครับ อันนี้คือแล้วแต่นะครับ จะเปิดหมดเลยก็ได้ครับ ถ้าใครแบบว่าเครื่องลื่นๆนะครับ เล่นได้สูงสุดก็ปรับให้สุดไปเลยนะครับ นี่ครับ ฟิลเตอร์ต่างๆ ปรับเลยนะครับ ส่วนใครที่เล่นไม่ได้นะครับ แบบให้เปิดหมดไม่ได้นะก็ให้ลดลงนะครับ หรือปิดหมดเลยก็ได้นะครับ จะเปิด frame rate อย่างเดียวก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ base switch นะครับ ก็ตรงนี้ครับ Mass Switch นะครับอ่าแล้วตรงนี้มันจะเป็นการตั้งค่าอ่าระบบสั่นนะครับ มีหลายแบบนะครับ ระบบสั่นของเกมนะครับ จะปรับเป็นเปิดแบบไงก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ มีประมาณนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับ ทุกคนในเกมนะครับ ก็สำหรับการวางเป้ายิงหัวนะครับ ทุกคนก็เข้ามาอยู่ในเกมกันนะครับทุกคนก็ซื้อปืนนะครับ อาร์ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับทุกคนนี่ประมาณนี้ครับทุกคน แล้วก็เราก็จะซื้อปืนอ่าปืน เอ็กเค นะครับ ทุกคนกับ Desert นะครับ ทุกคนก็นี่ครับสำหรับระยะจูบนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาลองระยะกลางระยะไกลก่อนนะครับ นี่ครับเราโดดสับปืนตามธรรมดานะครับ ผมเล่นสับปืนด่วนนะครับ ใครอยากจะเล่นสับปืนด่วนเป็นนะครับ ก็ลองไปหาคลิปดูนะครับ ทุกคน ก็อันนี้คือเป็น basic นะครับ ในการสับปืนนะครับ ลองยิงธรรมดานะครับ ลากดูนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ ติดหัวค่อนข้างง่ายนะทุกคนเห็นไหมครับ ติดง่ายมากเลยครับ ทุกคน ก็นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ ติดค่อนข้างง่ายนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ ติดหัวแดงเถื่อนนะครับ อันนี้คือระยะกลางๆ ถึงระยะไกลนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะลองระยะจูบกันนะครับทุกคน นี่ครับ อันนี้คือระยะใกล้นะครับ ทุกคน ก็อันนี้คือ Desert ติดหัวง่ายนะครับ เอาเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นลากลงนะครับ ทุกคน ใช้สูตรเดิมนะครับ อ่า ใช้สูตรเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เอาไว้เป้าไว้แบบว่า อ่า กลางตัวลากขึ้นนะครับ ระยะจูบมันจะลากยากนะครับ คือแบบว่ามันจะดูดติดตัวนะครับ เพราะว่า อ่า เราต้องวางไว้ตรงด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บ ลองล่างวางด้านข้างๆครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ติดหัวบางครั้งนะครับ เห็นไหมครับ เอาเป้าไว้บนด้านบนก็ลากขึ้นลากลงก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ติดหัวแดงเถื่อนนะครับสำหรับปืน เอส เค นะครับ นี่ติดง่ายนะครับทุกคน ลองลากใหม่นะครับ ปึ๊บ สับปืนดูครับ ปึ๊บ ลองยิงดู ปึ๊บ เห็นไหมครับ สับปืนนะครับ Desert ติดหัวนะครับ เอาเป้าไว้ด้านบนซ้ายลากขึ้นนะครับ ถ้าเราจะกดสับปืนนะครับ ก็สับปืนพร้อมๆ สับปืนคู่นะครับ กับ อาร์ ดี Desert กับ อาร์ เอ เค นะครับ เห็นไหมครับ ติดหัวแดงเถื่อนนะครับ ติดง่ายนะครับ ลองยิงนะครับ ปึ๊บ ลองลองยิงดู ปึ๊บ เห็นไหมครับ เป้าไว้กลางตัวลากขึ้นนะครับ แต่ต้องลากแรงๆนะครับ มันถึงจะติดหัวนะครับ ก็ให้ลากพอเหมาะนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ สำหรับคนปรับ ดี ไอ กับไม่ปรับ ดี ไอ นะครับ คล้ายๆกันนะครับ สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็คือใช้สูตรคล้ายๆกันนะครับ เอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นลากลงนะครับ หรือว่าเป้าไว้ด้านบนซ้ายเห็นไหมครับ สับปืนนะครับ เห็นไหมครับ damage แดงเถื่อนนะครับสำหรับปืน อาร์ เอส เค กับ Desert นะครับ เห็นไหมครับ โหน่าติดแดงเถื่อนนะครับ โหแบบถ้าทุกคนนะครับดูจนถึงตอนนี้รับรองว่าท่านผู้ชมนะครับ ถ้าฝึกเล่นแล้วก็ฝึกปรับปุ่มในการลากให้พอเหมาะนะครับ ยังไงก็ลากหัวระยะจูบได้แน่นอนครับ เจอสถานการณ์จริงเล่นสายสร้างห้องหรือว่าเป็นสายแปลว่ายิงหัวนะครับ เจอศัตรูระยะใกล้ๆนะครับ ก็ยิงหัวได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ติดหัวแดงเถื่อนนะครับสำหรับปืนลูกซอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ ก็อันนี้คือจะลากค่อนข้าง ยากนะครับถ้าเป็นลากกลางตัวลากขึ้นนะครับต้องเอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นนะครับปึ๊บลองดูใหม่นะครับทุกคนมันจะติดหัวง่ายนะครับปึ๊บลองสับปืนดูโดดยิงดูปึ๊บเห็นไหมครับติดหัวแดงเถื่อนนะครับระยะกลางๆถึงระยะใกล้สุดๆก็คือระยะจูบนะครับก็คือติดตัวเลยครับลองลากขึ้นดูครับทุกคนปึ๊บเดี๋ยวเราลองสับปืนโดดยิงนะครับปึ๊บเห็นไหมครับติดหัวแดงเถื่อนนะครับติดง่ายนะครับทุกคนก็แค่แบบว่าฝึกเล่นแล้วก็ฝึกลากบ่อยๆนะครับรับรองว่าติดง่ายแน่นอนนะครับเห็นไหมครับแดงเถื่อนนะครับปึ๊บเห็นไหมลูกซองนะครับปึ๊บติดหัวแดงเถื่อนนะทุกคนก็ติดง่ายนะครับทุกคนเห็นไหมครับเอาเป้าไว้กลางตัวลากขึ้นก็ติดได้นะครับต้องลากแรงๆนะครับปึ๊บสับปืนดูปึ๊บนะครับปึ๊บติดหัวนะครับบางครั้งก็จะไม่ติดหัวนะครับมันก็จะติดยากนะครับเห็นไหมครับทุกคนนี่แดงเถือกนะครับเอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นนะครับปึ๊บสับเร็วๆเสียบสับรัวๆนะครับทุกคนติดง่ายนะครับเห็นไหมครับติดแดงเถือกนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่ายิงหัวนะครับสำหรับใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง สี่พัน ซับนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยครับทุกคน
Yeah. Look at the way that I'm moving, I cannot make no stops now. Tryna get to the top of the mountain, no, I can't get dropped now. Too many turn flake on me, gotta watch for who I trust now. All eyes on me, gotta watch for the can, got me feeling like pop now. Oh wow, how do you feel? I feel amazing, I feel ecstatic. I'm going in for the kill, I say I want something, I'm making it happen. I don't need nobody in my circle, I don't need no attachments. No, I don't need no attachments, yeah.
Phone up mic, tell him eight more things in the ball, yeah, you know what's happening. The way we've been moving, it's hard not to blow up, it's courtesy, let y'all tap in. I could go break the game with one click, send it out, let them pout unhappy. So sad, what I did in one year, what you did in ten years rapping. Uh, fuck point blank, need a hollow scope, hollow tips burning red hot. They go this, gonna put your fuckers in the headlock.